Titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ หวังอี้ป๋อ GT3 Racing ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในรอบคัดเลือกที่ผ่านมา แน่นอนว่าบัตรเต็มสนามจนต้องจำกัดเวลา ส่วนใครที่ไม่ใช่แฟนๆของการแข่งขันกีฬา แสดงให้เห็นอย่างเต็มที่โดยหวังอี้ป๋อ หวังอี้ป๋อได้คว้าอันดับ 2 ในการแข่งขัน GT3 ในครั้งแรกของเขา ซึ่งน่าทึ่งอย่างมากค่ะ ในฐานะมือใหม่ในการแข่งรถ เขาได้ฝึกซ้อมเพียงปีละ 3 ครั้ง แต่เขาก็สามารถร่วมมือกับเพื่อนร่วมทีมได้โดยปริยาย ในสนามการแข่งขัน และบรรลุผลที่ดีเช่นนี้ได้ ในช่วง 2-3 รอบสุดท้ายของเกมการแข่งขัน หวังอี้ป๋อและนักแข่งอันดับที่ 3 ได้เปิดฉากการป้องกันและแข่งขันกันอย่างดุเดือด ฉากนั้นคือจุดเด่นและไฮไลท์ของเกม เมื่อต้องเผชิญกับอิทธิพลของผู้เล่นระดับแชมเปี้ยนที่มากด้วยประสบการณ์ หวังอี้ป๋อผู้มาใหม่ในสนาม สามารถทนต่อแรงกดดันและปราบปรามความพยายามแซงของคู่ต่อสู้ได้สำเร็จ ความมั่นคงทางจิตใจของเขานั้น น่าชื่นชมอย่างมากค่ะ เขาได้พิสูจน์ศักยภาพอันไร้ขอบเขตของเขาในสนามแข่งด้วยการกระทำของตัวเขาเอง และยังทำให้เราได้เห็นความพากเพียรและการทำงานหนักของเขาอีกด้วย หวังอี้ป๋อไม่เพียงแต่มีความเป็นเลิศในอาชีพการแสดงของเขาเท่านั้น แต่ยังโดดเด่นในสนามแข่งรถอีกด้วย เขามีพรสวรรค์รอบด้านอย่างแท้จริง หวังอี้ป๋อประสบความสำเร็จในการแข่งรถครั้งแรก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขายอดเยี่ยมอย่างมาก และยังเก่งด้านกีฬามากมายอีกด้วย เขาได้คว้ารองแชมป์กลุ่ม GT3 PA ได้เป็นครั้งแรก ซึ่งน่าทึ่งและน่าประหลาดใจมาก ในช่วง 1.5 นาทีสุดท้าย และ 3 รอบหลัง ทุกครั้งที่ผู้บรรยายตีลูกเตะมุม มันหมายความว่า หลีโหมโหมกำลังจะแซงหน้าเขา มันอันตรายมาก การไล่ล่าแบบนี้มันน่าตื่นเต้นมากๆค่ะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การป้องกันของเขาก็น่าตื่นเต้นมากเช่นเดียวกัน ต้องขอแสดงความยินดีกับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ ที่สามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศรอบแรก ของการแข่งขันรถ GT3 หรือ 2024 Series Zhuhai Station ซึ่งเป็นการแข่งขันกับเวลา แข่งกับความเร็ว และเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น ช่วงเวลาแห่งชัยชนะ และเส้นทางของหวังอี้ป๋อนั้นปลอดภัย ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี หลังจากที่มีข่าวว่าการจัดอันดับความนิยมของบล็อกอย่างเป็นทางการของ VOGUE ถูกเผยแพร่ออกมา ก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตจำนวนมาก หัวข้อนี้มีผู้เข้าชม 2.245 ล้านครั้ง มีปฏิสัมพันธ์ 787 ครั้ง และการสนทนา 191 ครั้ง เมื่อพิจารณาจากผลการจัดอันดับ 10 อันดับแรกได้แก่ หวังอี้ป๋อ กงจิ้น จือจิงอี้ หวังเหอตี้ โจเซิน เจ้าลู่ซือ หยางมี่ เหวยต้าซิน ถันเจี้ยนซื่อ และหลี่เชียน ดาวเหล่านี้อยู่ในชาร์ตและมีเสน่ห์อย่างมากค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสนใจและแรงดึงดูดของเหล่าคนดัง ได้ขนาดไหนภายใต้ดวงดาวที่สุกใส ของเดือนตุลาคมในฤดูใบไม้ร่วงสีทอง งาน Vogue Fashion Power ก็มาตามกำหนด โดยรวบรวมบุคคลชั้นนำและความสนใจจากอุตสาหกรรมแฟชั่นระดับโลก ในงานเลี้ยงในครั้งนี้ หวังอี้ป๋อได้กลายเป็นจุดสนใจอีกครั้ง ด้วยเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของเขา หวังอี้ป๋อสวมแจ็คเก็ตแคชเมียร์สีดำ จากซีรีส์ตัวอย่างฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนปี 2025 ของชาแนล คู่กับสร้อยคอซีรีส์ Lion Solare de Chanel อันประณีต หวังอี้ป๋อแสดงรสนิยมทางแฟชั่น และอารมณ์ที่ไม่ธรรมดาของเขา ในลักษณะที่ไม่เคยมีมาก่อน กลายเป็นงานพลังแฟชั่นของ VOGUE หนึ่งในดาวที่สว่างที่สุดในวงการ หวังอี้ป๋อมีความสัมพันธ์อันยาวนานกับชาแนลและทุกความร่วมมือ ก็เหมือนกับงานฉลองทางแฟชั่นที่ถูกวางแผนไว้อย่างรอบคอบ เสื้อแจ็คเก็ตผ้าแคชเมียร์สีดำ จากซีรีส์ตัวอย่างฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนปี 2025 ของชาแนลที่เขาเลือกในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เต็มไปด้วยดีไซน์ล้ำหน้า และนำสมัยเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความหรูหราและความสะดวกสบายขั้นสุดยอด ในแง่ของวัสดุอีกด้วย พื้นผิวของแคชเมียร์สีดำช่วยเสริมความสงบและความยับยั้งชั่งใจของหวังอี้ป๋อ ทำให้เขาโดดเด่นจากฝูงชน ราวกับว่าเขาเป็นเจ้าชายผู้สูงศักดิ์ที่เดินออกมาจากภาพวาด และมีอารมณ์ที่มีเสน่ห์สร้อยคอซีรีส์ Lion Solare de Chanel ที่เข้ากันนั้น ช่วยยกระดับรสนิยมแฟชั่นของหวังอี้ป๋อขึ้นไปอีกระดับสร้อยคอเส้นนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากสิงโต ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความกล้าหาญ และสอดคล้องกับความอุตสาหะและบุคลิกที่กล้าหาญของหวังอี้ป๋ออย่างยิ่ง เครื่องประดับอันแวววาวที่ส่องประกายภายใต้แสงไฟ และเติมเต็มใบหน้าหล่อเหลาของหวังอี้ป๋อทำให้เกิดภาพอันน่าจดจำ และการผสมผสานนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงข้อมูลเชิงลึก อันเป็นเอกลักษณ์ของหวังอี้ป๋อในด้านแฟชั่นเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความพากเพียรและการแสวงหาสไตล์ของตัวเองอีกด้วย สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ การที่หวังอี้ป๋อสามารถสวมใส่ซีรีส์ตัวอย่างฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนของชาแนลประจำปี 2025 ได้เป็นครั้งแรกในครั้งนี้ ถือเป็นการยอมรับสถานะทางแฟชั่นของเขาอย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่แค่เพราะผลงานที่โดดเด่นของเขาในอุตสาหกรรมแฟชั่นเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งและความเข้าใจโดยปริยายกับแบรนด์ชาแนลอีกด้วย ทุกความร่วมมือเป็นเหมือนภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ที่สร้างร่วมกันโดยหวังอี้ป๋อและชาแนล ทุกรูปลักษณ์ทำให้ผู้คนเปล่งประกายและตกตะลึง งานแสดงพลังด้านแฟชั่นของ VOGUE ในครั้งนี้ ได้ผลักดันอิทธิพลด้านแฟชั่นของหวังอี้ป๋อไปสู่จุดสูงสุดใหม่ การดูแลของหวังอี้ป๋อในงาน VOGUE Fashion Power Event ถือเป็นการยกย่องสูงสุดสำหรับความรู้สึกด้านแฟชั่นของเขา เขาไม่เพียงแต่เปิดตัวในฐานะผู้สวมใส่คนแรกของฤดูกาลเท่านั้น แต่เขายังได้นำเสนอเครื่องประดับระดับไฮเอนด์ชิ้นที่ 14 ของเขาอีกด้วย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการดูแลดังกล่าวหาได้ยากมากในอุตสาหกรรมแฟชั่น ไม่เพียงแต่เป็นการตอกย้ำถึงรสนิยมด้านแฟชั่นของหวังอี้ป๋อเท่านั้น แต่ยังเป็นการยกย่องเขาในฐานะศิลปินรอบด้านอีกด้วย หวังอี้ป๋อได้ตีความความหมายและเสน่ห์ที่แท้จริงของแฟชั่นในแบบของเขาเอง และได้กลายเป็นพลังที่ไม่สามารถมองข้ามได้ในอุตสาหกรรมแฟชั่น เส้นทางแฟชั่นของหวังอี้ป๋อเต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสมาโดยตลอด จากเด็กหนุ่มมาสู่แฟชั่นไอคอนในปัจจุบัน เขาได้ใช้ความพยายามและพรสวรรค์ของเขาในการเขียนซีรีส์ตำนานแฟชั่นที่สะดุดตา ทุกรูปลักษณ์เปรียบเสมือนการเดินทางสู่การก้าวข้ามตนเอง เขาแสดงพลังและเสน่ห์แห่งแฟชั่นในแบบของเขาเอง และเขายังใช้วิธีของตัวเขาเองในการถ่ายทอดทัศนคติเชิงบวกต่อชีวิตอีกด้วย เขาได้ใช้การกระทำของเขาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจำนวนมากขึ้น ไล่ตามความฝันและความหลงใหลของตนเอง เผชิญกับทุกความท้าทายและโอกาสในชีวิตอย่างกล้าหาญ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ